สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ริมน้ำคาเฟ่บ้านเฮียนะฮะ อยู่กับ คุณมะปรางนะฮะภรรยาผมครับผม ช่วงเย็นนี่ที่ ริมน้ำคาเฟ่บ้านเฮียที่ Koh Kret นะครับบรรยากาศก็จะ ชิลๆนะฮะเหมาะกับการนั่งดื่มเครื่องดื่มเย็นๆนะฮะ แต่พอดีตัวกับผมอาจจะดื่มไม่ได้เพราะว่าภรรยาไม่ค่อยชอบให้ดื่มนะเพราะว่าดื่มเสร็จแล้วก็จะดื่มนานฮะแล้วก็หลับฮะ เจ้าชวาฮะ สมาชิกน้อยของบ้านเราฮะ เป็นหมาที่ เจ้าของได้ปล่อยแล้วทิ้งมา ติดมากับกอสวะนะฮะ เราได้ทำการช่วยเหลือแล้วก็นำเจ้าชวาเนี่ยมาเลี้ยงนะครับผม เขาแสนรู้แล้วก็น่ารักมากครับ เขาเหมือนจะรู้ว่าเราได้ เมตตาเขาแล้วก็ ดูแลเขานะครับ ไม่ดื้อไม่ซนนะ
4 วันละ
คือว่า ตอนนี้เกิดปัญหาฮะ เมื่อคืนผมใช้เรือ และไม่ได้บิด สวิตช์กุญแจนะฮะ ปิดค้างเปิดค้างไว้แบตหมดฮะสตาร์ทไม่ได้ นี่ฮะเรือฮะ แบตหมดฮะ เราก็เลยต้อง เรียกเรือประจำทางฮะ ที่อยู่ท่า นี่ครับ เราก็ อยู่ที่ริมน้ำบ้านเฮียนะฮะจะเดินทางไป Pak Kret นะฮะไปซื้อของที่ตลาดนะครับผม นี่คือการเดินทางของคนเกาะนะฮะ ทางเรืออย่างเดียวฮะ วันนี้ผมต้องอาศัยเรือประจำทางนะครับเพราะว่าเรือผมเกิดแบตหมดฮะ ถึงแล้วฮะ ท่าน้ำ Pak Kret นะฮะ เราไปซื้อกับข้าวแล้วก็ซื้อนมให้น้องเอวานะฮะ ครับผม ร้านข้าวมันไก่เจ้าอร่อยครับผม ที่หัวถนน Pak Kret นะครับ แวะมาซื้อทานกันได้นะครับ ที่หัวถนน Pak Kret ก็ช่วงเย็นๆก็จะมีร้าน ค้าตั้งอยู่นะครับผมหลายเจ้าอยู่ครับผมของอร่อยๆนั้นนะครับผม มานะครับเรือที่จะมารับเรานะฮะ คลื่นลมแรงนิดนึงฮะ บ้านแล้วฮะ เด็กๆรออยู่ฮะ เดี๋ยวเราก็แบตหมดนะฮะ ต้องพึ่งบริการเรือพี่กิ่งนะอะไรคะคุณเอวา
ตรงนี้ดิ
หรอมารับป๊าป๊าหน่อยดูอ่ะ รับของหน่อย ระวังร่วงนะคะ เอาวางลูกวางก่อนเดี๋ยว เอเคอร์มารับป๊าป๊าหาลูกเอเคอร์
1 2 3 4 5
โอเค
ใครมารับป๊าป๊ากู
ครับ โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
เจ็บ
โอ้โหเอเคอร์เอวาสุดยอดเลย
เวลาสุดยอด อุ้ยจุดต่อ
ชาวชวาฮะ
ตัวยิ้มหวาน
กินขนม โอ้โหชวาใจเย็นลูก
ตัวเล็กตัวยิ้มหวาน
ชวายิ้มหวานด้วย ว้าย
อันนี้ค่ะ
ชวาไงลูก ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอวาอย่าทำ ชวาลูก เบาลูกเบาเบา เบานะคะเอวาอย่าชวาเจ็บนะ
ป๊า
โอเคลูกเยี่ยมมาก เราก็ได้กลับมาถึง Koh Kret ที่ร้านบ้านเฮียอย่างปลอดภัยนะฮะ เล่นซะเหงื่อโซกเลยเหมือนกัน แล้วก็ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้อาจจะ ไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นสักเท่าไหร่แต่ก็จะพยายามพัฒนา คลิปวิดีโอต่อไปเรื่อยๆครับผมฝากติดตามด้วยครับผมครับ